แม่หนุ่มศรรามกับน้องวีจิ ประมวลภาพความทรงจำหลานรักดวงใจของย่า ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับพระเอกชื่อดังหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ถึงข่าวการสูญเสียคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์หรือมยุรีศรีสินอุไร คุณแม่ผู้ซึ่งเป็นที่รักและเป็นดั่งเสาหลักคนสำคัญเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้กับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องวีจิหลานสาวคนเก่งที่มักจะหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาทำร่วมกับคุณย่าอยู่ตลอดเปรียบเสมือนคู่ซี้ต่างวัยคอยเติมเต็มความสุขให้แก่กันและกัน และในวันนี้ทางทีมงานนักข่าวอินดี้ก็ได้รวบรวมความทรงจำแสนสุขระหว่างคุณย่ากับหลานสาวมาให้แฟนๆได้ชื่นชมความน่ารักที่ชวนให้รู้สึกอิ่มเอมในหัวใจกันอีกครั้งและก็ต้องขอบอกเลยว่าสำหรับคุณย่ามยุรีแล้วท่านทั้งรักทั้งเอ็นดูและทนุถนอมน้องวีจิดุจดั่งแก้วตาดวงใจเลยจริงๆค่ะ
มาครับ
เออ มา
มาลูกมา ไปทำอะไรมาครับพี่จิวันนี้ไปทำอะไรมา
ข้างไหนข้างไหน
ไปทำอะไรมาคะ
โอ้โหข้างนี้เหรอ
โชว์
เจ็บไหมลูก
นี่
เจ็บไหม เจ็บไหม ร้องไห้ป่ะ โอ้เก่งจังเลย
ไม่ร้องโอ้ย อ่ะอีกข้างอีกข้าง อาวิจิหอมคุณย่าหน่อยหอมหน้าผากแม่ต้องหอมหน้าผากเขา อาวิจิหอมคุณย่าคืน นี่เอาข้างนู้นด้วย อ่ะหอมหน้าผากคุณย่าด้วย วันนี้ไปฉีดวัคซีนอะไรคะ ฉีดวัคซีนอะไรคะไข้ หวัด ไข้หวัดใหญ่ ไม่ร้องไห้เลยใช่ไหมคะ สุดยอดอ่ะเก่งมากเลยค่ะ
อืม
ไหนไหนไหนขอนิ้วโป้งชนกับคุณย่าหน่อย
ดีเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเยี่ยมนี่เยี่ยมสุดๆไปเลย
เก่งจังเลยเนาะ
มา ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินดูจับมืออยู่ ค่อยๆเดินนะหนูจับมืออยู่
ค่อยๆว่าไงนะคะ
ค่อยๆเดินนะ
แล้วจับมืออยู่ไหม
จับมืออยู่ จับมือนะ ย่าเดินเลย จับแน่ๆจับมันก็แน่ๆจับแน่ๆเราไม่ได้ร้อง ค่อยๆเดิน อยู่นี่นะ ช ไหม ย่าชอบไหม
ชอบจ้ะ
ให้เราไปที่บ้านมีเยอะเลยนะเนี่ย ยังมี สีฟอ และเซอร์ฟเชอร์ สีดอก คือเฟอร์เซอร์เฟอร์เชอร์ คาเบซี่
ยกมือสวยๆพูดตามป๊าป๊า สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณย่า
สอนเธอเกิดรักคุณย่า
ขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ย่าสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็คอยดูแลวีจิ ดูแลป๊าป๊า แล้วก็ทุกคนในบ้าน
ทุกคนในบ้าน
ให้มีความสุขนะคะ
ให้มีความสุขนะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าบ้างนะ นะครับ Happy Birthday แม่สุขสันต์วันเกิดนะครับ ก็ให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ อยู่เป็นที่พึ่งให้กับพวกเราลูกหลานนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ ทำให้แม่ไม่สบายใจบ้างก็ด้วยเจตนาไม่มีอะไรเลยก็อยากให้แม่รักสุขภาพแล้วก็เชื่อในสิ่งที่หมอบอกหรือลูกๆทุกคนบอกเพื่อสุขภาพของแม่จะได้แข็งแรงครับ สุขสันต์วันเกิดนี่นะครับละเอียด ขาดไม่ได้ ลุงหนึ่งรับขอบคุณค่ะ เอาขนมปังให้ลุงหนึ่งด้วยขนมปังให้ลุงหนึ่งอันนึง โอเค ขนมปังให้ลุงหนึ่ง โอเคค่ะ เก่งมากลูก
ครับ
ค่ะ
เก่งจัง
ขอบคุณค่ะสิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะลูก ขอให้ลูกแข็งแรง นะมีสุขภาพที่ดี นะ ขอบคุณมากใจมาก